เด็กๆจริงๆค่ะ ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติเหมือนกันนะคะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองและกองบินหนึ่งนครราชสีมาซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะติดตามได้จากคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะรายงานมาจากกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะเชิญค่ะ
สำหรับบรรยากาศกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในพื้นที่กองทัพภาคที่สองและกองบินหนึ่งนครราชสีมาขณะนี้นะคะเนืองแน่นไปด้วยผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติจำนวนมากค่ะซึ่งวันนี้นะคะสภาพอากาศก็เป็นใจไม่ร้อนค่ะ เริ่มที่ลานนวมินทร์สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าหรือบุ่งตาหลัวค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทธวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยปีนี้ได้มีการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารกว่า สิบ ชนิด ซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กๆและเยาวชนจำนวนมาก ได้แก่รถถังปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งและปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารประจำจุดคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นนะคะยังมีนิทรรศการให้ความรู้แก่เยาวชนและซุ้มกิจกรรมจากสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองกองพลทหารราบที่สามซึ่งได้มีการนำอุปกรณ์การตกแต่งบาดแผลสมมุติมาให้น้องๆที่สนใจได้ลงมือปฏิบัติค่ะและการนำอุปกรณ์จับปลาพื้นบ้านกว่าสิบชนิดมาร่วมจัดแสดงด้วยในส่วนของกองบัญชาการช่วยรบที่สองได้นำรถครัวสนามมาประกอบอาหารให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานได้รับประทานและมีการจัดซุ้มแสดงอาวุธระเบิดกว่าหนึ่งร้อยชนิดที่เก็บกู้มาโดยชุด อี โอ ดี กองพันสัมภวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง ให้ความรู้แก่เด็กๆส่วนกองพลพัฒนาที่สองนั้นนะคะได้นำรถบรรเทาสาธารณภัยมาจัดแสดงและการจัดและการจัดแสดงของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด และโรงพยาบาลค่ายสุรนารีบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานของเด็กๆโดยมีของรางวัลแจกมากมายค่ะ ส่วนที่กองบินหนึ่งนครราชสีมานะคะมีผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานทยอยเดินทางมาเที่ยวชมยังไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโดยมีนาวาอากาศเอกรวินถนอมสิงห์ผู้บังคับการกองบินหนึ่งเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่บริเวณลานจอดเครื่องบินภายในกองบินหนึ่งโดยได้นำอากาศยานและยุทโธปกรณ์ประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จากฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม เครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า และยุทโธปกรณ์ตรวจจับอากาศยานมาจัดแสดงโดยไฮไลท์ของงานได้แก่การแสดงบินผาดแผลงของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก การแสดงบินโจมตีทางอากาศและการบินโจมตีภาคพื้นดินของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก การแสดงสุนัขทหารของกองทัพอากาศ พร้อมกับมีการออกบูธแสดงนิทรรศการของฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม ร่วมกับถ่ายภาพกับนักบิน นอกจากนั้นนะคะยังได้มีการนำเครื่องซิมิโน ขออภัย simulator มาให้เด็กได้ทดสอบกันอย่างใกล้ชิด กิจกรรมนี้นะคะจะมีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายคาดว่าจะมีผู้เข้าชมกว่า หนึ่งแสน คน พร้อมกันนี้นะคะได้ขอร่วมมือขอความร่วมมือผู้ปกครองที่นำเด็กเล็กๆเข้ามาภายในกองบินหนึ่งนะคะให้เขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองใส่กระเป๋าเด็กมาด้วยเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะสามารถติดต่อกับผู้ปกครองได้หากเด็กเกิดพลัดหลงค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติภายในกองบินหนึ่งนครราชสีมาค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณคุณมนทิรานะคะ รายงานมาจากกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เรายังคงมี